มีเกสโนโบเทรต้นสนโอ้ถ oh ึงอะอ้าอานี่ยไรเสียหลงทางเลยยี่สละเวทเทตอนโอ้ยโายโอ้ยโอ้ยโอยโอ้ยนอ้ยโ้ยโย้ยโ้้

I'm me, get me. ยอบเบ็ดพอมีดยอบอินเตอร์เฮนเหลือคอสตาบันสร้างสวีเดนกระเจ้าพี่น้องบึงโอ้ยอยู่ตรงยอดเขากับพี่มาเราขับรถเข้าไปยังไงอันนี้ทะเลสาบนี้ทะเลสาบเขาขาวพี่น้อง เล้สาเป็นน้ำแข็งแข็งจนหนาวแข็งหนาวจนน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเนาะพี่น้้องขึนเบิ่ปหนาวบ่หนาวจนน้ำเป็นน้ำแข็งต้นไม้เป็นน้ำแข็งน้ำเป็นน้ำแข็ง ซื้อของร้านนั้นยังร้านขายของเขาเอิ้นร้านขายของอียังก็พี่น้องขายของเครื่องไฟฟ้าบอกเครื่องทุกอย่างของใส้ในสวนเนี่ยเครื่องขั้วเลื่อนบ้านหลังสีเหลืองง่อยง่อยตัดปอดอยู่ง่อยตัดปอดอยู่บนบนเขาเนน้อยข้องัวข้าเจ้า ทังเส้นบโบเคยมาเที่ยวเนี่้ย <c oughs> พ,พี่ยูพี่พินสวัสดีค่ะพี่ยูพินสว,ส,สวัสดีสบายดีเนาะค่ะพี่ยูพินขอบคุณหลายหลาย หลายคือั้งหนีบนนอกค่ะถ้านีหลายค่ะพีขอบคุณพี่ยุพินมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจน้องเด้อจ้าสวัสดีปีใหม่เด้อค่ะพี่ยุพินขอให้สุขภาพแข็งแรงรำรวยรำรวยค่ะ ลีตัวละบ่ได้พ่อกันพี่โยพินน้อยกับบ่ได้น้อยกับบ่ได้เฮ็ดคีบค hey ือกันค่ะพี่นี่เมื่อยทำงานแล้วก็ตั้งเถอมาหอดเื่อนกับน,นอนธุระกะับไลย็นใบขับขี่น้ำค่ะพี่แล้วก็ไปเมืองไทย สบายดีเนาะคะ่ะรักษาสุขภาพค่ะอากาศหนาวหนาวหนาวแต่ว่ามือนนีน้ลรสองค่ะหิมะล่งอีกละค่ะพี่สบายดีอยู่ค่ะพี่สบายดีขอบคุณค่ะสบายดีพี่ยุพินก็สบายดีนะคะ ถามก็ตอบนั่งรถไปอันสิไปซื้อของเดี๋ยวที่นี่พิันขับทั้งทั้งไม่ที่โบเคยมากแล้วก็ขับวนอยู่นในคุณสอมอสออนี่สอมอสออสาม,อสอมีสูงไว้สอมอสออ มาล่คักในป่าะทะเลสาบก็เป็นน้ำแข็งค่ะพี่ยูพิ่มิแถวน่อยอยู่นี่มิแต่ทะเลสาบทะเลสาบก็ป่าค่ะคนป่าคนดยอยสมอสวค่ะสอมอสว สิพอรถมาขั้นหนึ่งห <c oughs> ิมะตกหิมะต,ต,ตกหลายบ่ค่ะทั้งบ้านพี่อยู่พีนค่ะโอ้ยท่างนี้เบิงบ่งค่ะเบิ่งไป่ปปาเนาะ่างเขาไปคือสิถ่วเขาค่ะพี่อยู่พีนอันคลิปนี่น้อยค่ะขออนุญาตบาดค่ำ สิร่งเเดอครับพี่ขอพระคุณลหลายๆค่ะขอพระคุณลหลายๆที่เขามาเยี่ยมยามถามข่าวทักทายและกำลังใจขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดีค่ะพิดใส่น้อม,มโอ้ยพอโม,มองเศ้าๆขย